พี่น้อง อันนี้คือลีนี่ มุเจ้าหูจักลีบ่ เนี่ย ปลามันสิอยู่ในนี่ มันสิบืนออกมานี่ ตอนนี้ฝนตกลิ้นแซงแซแซงแซ ลีตุบาท <laughs> หลัก <laughs> บ่ได้มาลักเด้มายามเบิ่งซื่อๆว่าสิหมานหรือบ่หมาน <laughs> เฮ้อมันมีแต่งูบ่จักจะได้นี่
จมแล้วขึ้นมาไหลไหล
โอ้ยหามึงเอ้ย
อย่าปากแห้งไหลมาลักของเพิ่นนะ
จมไปก้นปากมันสิ เออตุ้มตุ้มขึ้นไป มีบ่
โอ้ยจักมีบ่มีน่ะบอกแวงๆอยู่
มีหยังหั่นดิมีหอยบ่หั่น
มันหยังล่ะนี่
อะไร
งู
หอยมีบ่
ตื่นหยัง
มีหยังวะเดี๋ยวนี้
บ่ โอ้ยเปล่า
เอายกขึ้นดีๆแน่หอยบ่เห็น มีหยังวะ
สิมีหยังมีบักหอย
หอยก็มี
มีบักหอยเชอรี่อยู่3หน่วย
โอ้ยแสงเพิ่นมาเก็บแล้วมั้งหั่น
สิไปลักใส่อีกไว้จังสิพ่อ
บ่พอแล้วบัดนี้ <laughs> เชื่อเอาใจบัดนี้
โอ้ยมีกุ้งเต้นอยู่กุ้งน้อย กุ้งฝอยนะ
อ๋อเอาไปเทใส่ไหนมีน่ะ
กุ้ง
บ่ส่วนเอา
มีหยังมาเบิ่งเนี่ย
นี่บ่คู่ไหนคู่น่ะเอา
มีบักหอย3หน่วย
เก็บเอาหอยอย่างเดียวก็ซะ
มีกุ้งอยู่นี่ประมาณ4ตัว
เออเก็บเอา
5ตัวเต้นดองๆอยู่เนี่ย
บ่หอยน้อยใหญ่เด้บ่หอยนั่นน่ะ
เขาบอกหอยแค่นี้
ตัวเอา
เอาหญิงมาเนาะ
จกเอาโลด แก้ให้หยังคุณน่ะ
ยกใส่
จกเอานี่ล่ะ เออหั่นน่ะ ยกขึ้นดีๆเออ
หมานคักหมานคักหมานคักหมานแน่
จะหน่อยบักใหญ่
หมานหมาน
อุ้ยหน่วยใหญ่อยู่
บักหอยเชอรี่4หน่วย คนก็คือตกอยู่อ่ะโอ้โอ้เลิกอยู่ด้วยเนาะ
ทำมึงรู้น้ำดินมีบ่
ไม่รับมันต้องมีใครมัน
มีไหม
โอ้ย บ่มีดอก บ่มีหยัง
ไปหาเพื่อนไปเลย
ทำนั่นล่ะรักเลยทำนั่น
ไปหาใส่บัดนี้
ย่างไปเรื่อยๆ
เอ้ยจนปัญหากินบ่หมาน
เพิ่นก็สิเฮ็ดไว้อีกอยู่ดอกลี
ไปหาใส่แล้ว บ่หมาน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 ไป